วันนี้เราจะมาวิเคราะห์และเจาะลึกก่อนเกมศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี โปรตุเกส U21 พบ ฝรั่งเศส U21 วันที่ 11 มิถุนายน 2025 ภาพรวมของการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ยังคงดำเนินต่อไป โดยในวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2025 จะเป็นเกมที่มีเดิมพันสูง ระหว่างทีมชาติโปรตุเกส U21 และทีมชาติฝรั่งเศส U21 สองทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องการปั้นนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดี โดยต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเพื่อเพิ่มโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เกมนี้ถือเป็นศึกแท็กติกสุดเร้าใจที่จะได้เห็นศักยภาพด้านเทคนิคของโปรตุเกสปะทะกับสไตล์การเล่นที่รวดเร็วและแข็งแกร่งของฝรั่งเศส อีกทั้งยังเป็นเวทีแจ้งเกิดของบรรดานักเตะดาวรุ่งที่อาจกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต วิเคราะห์ทีมโปรตุเกส U21 จุดแข็ง ความเหนือชั้นทางเทคนิค โปรตุเกส U21 มีชื่อเสียงในด้านการครองบอล การเล่นประสานในแดนกลางที่ละเอียด และความสร้างสรรค์ในพื้นที่สุดท้าย ความลึกในเกมรุก นักเตะอย่างชูเอาเนเวส เบนฟิก้า และเปโดรเนโต วูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์ส หากมีสิทธิ์ร่วมทีม ช่วยเพิ่มประสบการณ์และความจัดจ้าน เกมรับที่แข็งแกร่ง แนวรับที่จัดระเบียบได้ดี โดยอาจมีอันโตนิโอ ซิลวา เบนฟิก้าเป็นแกนหลัก จุดอ่อน ความแข็งแกร่งทางกายภาพ โปรตุเกสมักมีปัญหาเมื่อต้องเจอกับทีมที่มีสภาพร่างกายแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในลูกกลางอากาศ การพึ่งพาเกมบิวอัพ หากฝรั่งเศสสามารถตัดเกมหรือทำลายจังหวะการเล่นได้ โปรตุเกสอาจเจอปัญหาในการปรับเกม นักเตะที่น่าจับตามอง ชูเอาเนเวส จอมทัพแดนกลางผู้มีบทบาทสำคัญในการคุมจังหวะเกม และทำลายเพรสของฝรั่งเศส ฝรั่งเศส U21 จุดแข็ง พละกำลังและความแข็งแกร่ง ฝรั่งเศสมีนักเตะที่แข็งแกร่งทางกายภาพหลายราย สามารถกดดันคู่แข่งได้ตลอดเกม ความเร็วในเกมรุก ด้วยปีกความเร็วสูงและกองหน้าที่ว่องไว เช่น มาทิสเตลจากไบเยิร์นมิวนิก ฝรั่งเศสสามารถเล่นเกมสวนกลับได้อันตราย เกมรับที่กดดันสูง การใช้แท็กติกเพรสสูง อาจทำให้พวกเขาสามารถขัดขวางการบิวด์อัพของโปรตุเกสได้ จุดอ่อน ความมีวินัยในเกมรับ แนวรับที่เล่นดุดัน อาจเปิดช่องให้โดนสวนกลับเร็ว ความสร้างสรรค์ในแดนกลาง แม้ว่าจะแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่ฝรั่งเศสอาจขาดความละเอียดในการสร้างสรรค์เกมเท่ากับโปรตุเกส นักเตะที่น่าจับตามอง วอร์เรน แซเอเมรี เปแอสเช มิดฟิลด์แบบ box to box ที่มีพลังและการพาบอลไปข้างหน้า จะมีบทบาทสำคัญในศึกแดนกลาง ฟอร์มการเล่นล่าสุด and สถิติการพบกัน ฟอร์มล่าสุดโปรตุเกส U21 ผลงานในเกมกระชับมิตรค่อนข้างผสมผสาน แพ้อังกฤษ U21 2-4 ในเดือนมีนาคม แต่โชว์ฟอร์มได้ดีในรอบคัดเลือก ด้วยชัยชนะเหนือ สโลวาเกีย อันดอรา หมู่เกาะแฟโร และโครเอเชีย ฟอร์มล่าสุด ฝรั่งเศส U21 ฟอร์มยอดเยี่ยม ชนะสโลวาเกีย 4-0 ชนะอังกฤษ 5-3 เสมอเยอรมนีและอิตาลี 2-2 ในเกมกระชับมิตรล่าสุด การพบกันเกมนี้ถือเป็นการเจอกันในรายการแข่งขันระดับ U21 อย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ 14 ปี จึงไม่มีสถิติการพบกันล่าสุดให้เปรียบเทียบ วิเคราะห์แท็กติก แนวทางของโปรตุเกสคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 โดยเน้นการครองบอลอย่างมีแบบแผน และการเปลี่ยนบอลในแดนกลางอย่างรวดเร็ว แนวทางของฝรั่งเศส มีแนวโน้มใช้ระบบ 4-3-3 หรือ 4-4-2 โดยเน้นการเพรสซิ่งสูง การจ่ายบอลแนวลึก และการโจมตีจากด้านกว้าง สไตล์การเล่น and กลยุทธ์ ทั้งสองชาติขึ้นชื่อเรื่องการพัฒนาแผงแนวรุกที่มีความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกมนี้มีแนวโน้มเปิดหน้าแลก มีโอกาสทำประตูกันทั้งสองฝ่าย สมดุลของเกม โปรตุเกสจะพยายามใช้เกมริมเส้นผ่านผู้เล่นอย่างเคนดาและเน้นความแข็งแกร่งในแดนกลาง ฝรั่งเศสที่มีแนวรุกจัดจ้าน จะพยายามครองบอลและสร้างโอกาสผ่านความเร็ว และการเล่นประสาน จุดปะทะสำคัญของเกม ความเร็วและความลื่นไหลในเกมรุกของฝรั่งเศสปะทะกับแนวรับของโปรตุเกส โดยเฉพาะทางริมเส้น ในแดนกลาง การควบคุมจังหวะและการเล่นสวนกลับ จะมีบทบาทชี้ขาด ทีมใดสามารถทำลายจังหวะของคู่แข่งได้ดี กว่าจะได้เปรียบ ผลกระทบต่อกลุ่ม C กลุ่ม C ประกอบด้วย โปรตุเกส ฝรั่งเศส โปแลนด์ และจอร์เจีย โดย 2 ทีมอันดับแรกจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป การออกสตาร์ทที่ดีในนัดนี้มีความสำคัญอย่างมาก จุดชี้ชะตาสำคัญ แดนกลางของโปรตุเกส versus การเพรสของฝรั่งเศส หากโปรตุเกสสามารถผ่านการเพรสแดนกลางของฝรั่งเศสได้ จะมีโอกาสสร้างเกมรุกได้บ่อย แต่หากฝรั่งเศสคุมแดนกลางได้ พวกเขาจะครองเกมและโจมตีสวนกลับได้อย่างอันตราย การทำนายผลการแข่งขัน เกมนี้ถือว่าใกล้เคียงกันอย่างมาก โดยทั้งสองทีมมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน โปรตุเกสมีคุณภาพด้านเทคนิคที่อาจสร้างความได้เปรียบหากเกมดำเนินไปในจังหวะที่ควบคุมได้ แต่ฝรั่งเศสมีพละกำลังและการเล่นที่ตรงไปตรงมา ซึ่งอาจพลิกเกมได้ หากสามารถใช้ลูกตั้งเตะ หรือฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของแนวรับโปรตุเกสได้ บทสรุป นี่คือการพบกันของสองขุมกำลังลูกหนังยุโรประดับเยาวชน ที่ทั้งคู่ต่างเต็มไปด้วยเทคนิคและเกมรุกที่เร้าใจ เกมนี้รับประกันความมันและแท็กติกสุดเข้มข้น โดยฝรั่งเศสอาจดูได้เปรียบนิดหน่อยจากฟอร์มล่าสุด ขณะที่โปรตุเกสจะพยายามอุดช่องโหว่และใช้จุดแข็งด้านความเร็วทางริมเส้น คาดว่าเป็นเกมที่สูสีและมีโอกาสได้เห็นประตูจากทั้งสองฝั่ง วิเคราะห์ Asian Handicap Handicap เอเชียเป็นตลาดเดิมพันยอดนิยมที่ช่วยให้การแข่งขันมีความสมดุลมากขึ้น โดยการให้แต้มต่อเสมือนจริงกับทีมใดทีมหนึ่งก่อนเริ่มเกมสำหรับแมตช์ที่มีความดุเดือดระหว่างโปรตุเกส U21 กับฝรั่งเศส U21 นี้บ่อนรับพนันมีแนวโน้มจะเปิดราคาแฮนดิแคปที่สูสีกัน สะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกันของทั้งสองทีมระดับยาวๆชั้นนำของยุโรป แฮนดิแคปที่คาดการไว้ก่อนตลาดเปิดจริง เมื่อพิจารณาถึงความสามารถของทั้งสองทีม เส้นแฮนดิแคปที่เป็นไปได้ได้แก่ โปรตุเกส U21 ต่อต่อลบ 0.25 เต็งเล็กน้อย ฝรั่งเศส U21 รองบวก 0.25 เส้นทางเลือกเพิ่มเติม โปรตุเกสต่อลบ 0.5 หากตลาดโน้มไปทางฝั่งโปรตุเกส หรือฝรั่งเศสบวก 0.5 หากถูกมองว่ามีความเหนียวแน่นกว่า ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อแฮนดิแคปเอเชีย 1. ฟอร์มล่าสุด and ผลงานในทัวร์นาเมนต์ โปรตุเกส U21 หากออกสตาร์ทได้ดี เช่น ชนะเกมแรก อาจได้รับความเชื่อมั่นในราคาต่อลบ 0.25 หรือต่อลบ 0.5 ฝรั่งเศส U21 หากแนวรับยังมีความไม่แน่นอน อาจเริ่มที่บวก 0.25 หรือสูงกว่านั้น 2. แท็กติกการเล่นการครองบอลของโปรตุเกส หากควบคุมแดนกลางได้ดีแฮนดิแคปต่อลบ 0.25 ถือว่าเหมาะสม การสวนกลับของฝรั่งเศส หากสามารถเจาะแนวสูงของโปรตุเกสได้ดี ราคาที่เหมาะสมอาจอยู่ที่บวก 0.25 หรือเสมอ 3. ความแน่นอนของเกมรับ แนวรับของโปรตุเกสนำโดยอันโตนิโอซิลวาอาจจำกัดโอกาสของฝรั่งเศสได้ทำให้ผลสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตู มีความเกี่ยวข้องกับแฮนดิแคปที่สูสี ความแข็งแกร่งทางกายภาพของฝรั่งเศส อาจรบกวนเกมบุกของโปรตุเกสทำให้ราคายังไม่ขาด ตัวเลือกเดิมพันแฮนดิแคปเอเชียที่แนะนำจากการคาดการณ์ปัจจุบัน ในกรณีที่ราคาอยู่ที่โปรตุเกสต่อลบ 0.25 ฝรั่งเศสบวก 0.25 ตัวเลือกที่ 1 โปรตุเกส U21 ต่อลบ 0.25 ค่าน้ำ 1.9 เหตุผล หากโปรตุเกสสามารถควบคุมเกมและสร้างโอกาสได้มากกว่า มีโอกาสชนะเต็มหรือครึ่ง ความเสี่ยง หากฝรั่งเศสใช้การสวนกลับได้ผลและยังเสมอไว้ได้ จะเสียครึ่งหนึ่ง ตัวเลือกที่ 2 ฝรั่งเศส U21 บวก 0.25 ค่าน้ำ 1.95 เหตุผลด้วยความเร็วและลูกนิ่ง ฝรั่งเศสมีโอกาสทำเกมโต้กลับอันตราย เสมอหรือชนะจะได้เงินเต็มหรือครึ่ง ความเสี่ยง หากโปรตุเกสควบคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ ฝรั่งเศสอาจแพ้และเสีย ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แมตช์นี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลของคุณ และกดติดตาม RE07 Channel เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์ การสนับสนุนของคุณคือพลังในการเดินหน้าของเรา